สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ EURO สองพันยี่สิบสี่ focus ครับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ครับ อี พี สุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผม จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสเปนกับอังกฤษครับ ซึ่ง ผลปรากฏว่าสเปนเอาชนะอังกฤษไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมที่กรุงเบอร์ลินนะครับผมสนามของหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับทำให้สเปนครับคว้าแชมป์ยูโรมากที่สุดครับมากกว่าชาติ อื่นๆในยุโรปนะครับผมด้วยกันนะครับซึ่งสเปนครับกวาดไปแล้วครับสี่สมัยได้แชมป์ยูโรเป็นสมัยที่สี่นะครับผมก็คือครั้งนี้แหละครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาได้เคยได้มาแล้วนะครับในปีหนึ่งเก้าหกสี่ นะครับอ่าสองพันแปดนะครับสองพันสิบสองแล้วก็สองพันยี่สิบสี่นะครับครั้งนี้ครั้งล่าสุดนะครับผมที่พวกเขาจะได้มานะครับผมก็ ซึ่งอ่า แซงเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเยอรมันได้แค่สามสเปนก็สี่ไปแล้วเยอรมันที่ได้ทั้งสอง รอบนะคือได้ทั้งตอนที่ตัวเองเป็นชื่อเยอรมันตะวันตกแล้วก็เยอรมันเฉยๆไม่มีตะวันตกแล้วนะครับรวมกันได้สาม นะครับก็ สเปนเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง ด้วยประตูของนิโก้วิลเลียมครับนาทีที่สี่สิบ หก สี่สิบเจ็ดนี่แหละแล้วราวนี้นะครับเริ่มครึ่งหลังมาได้ประมาณนาทีสองนาทีอังกฤษโดนยิงเลยนะครับผมจากการจ่ายของลามินยามาลนะครับผม ดาวรุ่งจีจาร์วัยสิบเจ็ดนะครับโอ้โหจ่ายกับนิโก้วิลเลียมครับยิงอย่างคมเลยครับผมผ่านจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปครับสเปนขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับและสิ่งที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสิ่งที่ไม่คิดว่าเกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่อมาร์คคูคูเรย่าครับเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ นะครับว่าถ้าเป็นไปได้เกมนี้ขอให้อังกฤษไม่ส่งโคลพาเมอร์ลง หรือคือไม่ส่งเลยดีสุดไงแต่ถ้าส่งก็ขอให้ส่งช้าๆนะครับสรุปก็ส่งมาประมาณนึงนะ เหลือก่อนจะหมดเวลาประมาณยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยราวๆนี้นะครับ ก็โอ้โหมายิงนาทีเจ็ดสามใช่ไหมเรียบร้อยโคลพาเมอร์ตีเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับอังกฤษตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับเนี่ยครับศูนย์อยู่แล้วก็เป็นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ อ่าสเปนก็ได้ประตูสองประตูต่อหนึ่งจนได้โดยที่โคลพาเมอร์ยิงเข้าไปแล้วมักคูคูเรย่าไม่ยอมน้อยหน้าครับเชลซีด้วยกันก็จัดการแอสซิสต์จ่ายให้กับ จ่ายให้กับมิเกลโอยาซาบาวครับยิงเข้าไปครับสองประตูต่อหนึ่งสเปนขึ้นนำแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง นะครับก็ เขาเรียกว่าฉีกหน้าแกรี่เนวิลเลยนะครับผมโดยที่แกรี่เนวิลนี่เคยออกมาพูดในก่อนหน้านี้ด้วยว่าคูคูเรย่านี่อาจจะเป็นคนที่ทำให้สเปนไม่ประสบความสำเร็จนะครับจัดการแอสซิสต์โชว์เลยนะครับผมนัดชิงชนะเลิศนะครับช่วยให้ สเปนได้ประตูชัยด้วยนะครับผม มาร์คูคูเรย่านะครับแบ็กซ้ายนะครับเล่นซะอเล็กซ์อเลฮันโดกิมาโดนี่ไม่ได้ลงเลยนะครับผมหมูแทบไม่ได้ลงเลย นะครับถ้าจะจองตัวจริงโอ้โหแบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับแบ็กซ้ายกิมาโดเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผมไม่ได้เล่นท่านไม่ได้เล่นเลย นะครับ มาร์คูคูเรย่า นะครับแล้วก็คือจังหวะที่โอยาซาบาวยิงเข้าไปอ่ะ คนภาค เหมือนบอกประมาณว่าเอาละครับล้ำหน้าครับไม่แน่นะครับล้ำหน้าสุดท้ายจัดดูไปดูมาไม่ล้ำนะครับเรียบร้อยสเปนเลยได้ประตูชัยไปนะครับเอาชนะ อังกฤษได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งครับคว้าแชมป์ยูโรเป็นสมัยที่สี่ครับชื่อว่าเรเยส อ่าสี่แล้วก็เดอยูโรป้านะครับผมหรือต้องเรียกว่ายินดีกับสเปนด้วยครับ Vamos นั่นเองนะครับผมต้องเรียกว่า Vamos เลยทีเดียวนะครับก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สี่เรียบร้อยนะครับโดยที่ สมแล้วครับที่ได้แชมป์เพราะว่า ชนะเอ้ยคือรอบแบ่งกลุ่มอ่ะก็อยู่กลุ่ม Group of Death นะครับชนะโครเอเชีย สามศูนย์ นะครับชนะอิตาลี หนึ่งศูนย์ ถึงแม้ยิงเองไม่ได้ก็ตามแต่ว่าจบที่สเปนชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะแอลเบเนีย หนึ่งศูนย์ ทั้งที่ส่งสำรองลง นะครับแล้วก็ชนะจอร์เจีย สี่ประตูต่อหนึ่งใน รอบสิบหกทีมสุดท้าย ชนะเยอรมันในช่วงต่อเวลาพิเศษสองประตูต่อหนึ่งหลังจากเสมอกันในเวลาปกติเก้าสิบนาทีหนึ่งประตูต่อหนึ่งต่อเวลาสามสิบนาทียิงได้หนึ่งลูกเป็นมิเกลเมริโน่ครับและต่อไปทีมสุดท้ายผ่านเยอรมันมาได้จะล้มเจ้าภาพมาได้นะครับแล้วก็ผ่าน ตัวเต็งอีกทีมครับอย่างปาไก่ฝรั่งเศสมาได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับสเปนชนะฝรั่งเศสสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมเป็นเอ่อหกแล้วนะครับแล้วก็นัดที่เจ็ด ก็นี่แหละครับชนะอังกฤษมาสองประตูต่อหนึ่งนี่เรียบร้อย นะครับผมก็หลุยส์เดลาฟูเอนเต้ครับคือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครมองเขาเลยมองว่าโหใครวะไม่รู้จักไม่ดังไม่มีชื่อเสียงโหทำทีมชุดเด็กมา คว้าแชมป์มาหลายต่อหลาย ทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ขึ้นแท่นมาคุมทีมชุดใหญ่ต่อจากหลุยส์เอริเก้ใช้เวลาเพียงสองปีเท่านั้นครับทำสเปนเป็นแชมป์ยุโรปได้ทันทีเลยนะครับโหคว้าแชมป์ยูโรเป็นเจ้ายุโรป สองพันยี่สิบสี่ นะครับเรียบร้อยครับหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ครับ คุณลุงครับหรือว่าป๋าก็ได้ครับอายุหกสิบสาม นะครับผมหกสิบสามปีนะครับผม ซึ่งสื่อในสื่อไทยนี่รู้สึกว่าจะเชียร์อังกฤษกันเยอะบอกอังกฤษเป็นแชมป์โอ้โหโน่นนี่นั่นคือคนเชียร์สเปนที่บอกว่าจะเป็นจะชนะก็มีครับแต่ว่าน้อยกว่าคนที่ชื่นชอบและชื่นเอ่อเชียร์อังกฤษนะครับผมซึ่งตรงนี้เราไปว่าอะไรเขาไม่ได้หรอก แต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกันไปบางทีต้องต้องการจะบอกว่าตัวเองชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรก็มันอยู่ที่เขาครับไม่อยู่ที่ไม่อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่ผม <laughs> ผมคงไปบังคับอะไรเขาไม่ได้ทุกคนมีทัศนะที่แตกต่างกันออกไปทายถูกบ้างผิดบ้างแต่ส่วนใหญ่ผิดนะ <laughs> อันนี้ผมสังเกตดู นะครับ ทำให้ครับอังกฤษยังคงเป็นรองแชมป์ นะครับผม เหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วที่เจออิตาลีและอิตาลีคว้าแชมป์ไปเมื่อยูโรสองพันยี่สิบแต่แต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอังกฤษก็เป็นรองแชมป์อันนี้ก็รองแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับสองสมัยติดและยังคงไม่เคยได้แชมป์ยูโรเลยนะครับผมแฮร์รี่เคนก็เดินผ่านถ้วยแบบเศร้าๆนะครับแกเรตเซาเกตก็เศร้าเช่นเดียวกันและที่สำคัญครับล่าสุดมีข่าวมาว่าแกเรตเซาเกตประกาศลาออกจากการคุมทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทำให้ สิงโตน้ำเงินขอสิงโตคำรามถึงเมืองคำเชลซีสิงโตคำรามเนี่ยต้องหากุนซือคนใหม่ต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นใครซึ่งมีหลายต่อหลายชื่อมากครับไม่ว่าจะเป็นเกมพอตเตอร์ นะครับอดีตกุนซือของไบรตันกับเชลซี นะครับเอ็ดดี้ฮาวที่ตอนนี้คุมนิวคาสเซิลอยู่สตีเวนเจอราร์ดอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษแฟรงค์แลมพาร์ดอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษนะครับผม ก็ ไม่รู้มีใครอีกไหมเนาะแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้มีเท่านี้เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเขาจะแต่งตั้งใครเป็นกุนซือ สิงโตคำรามนะครับทีไลออนนะครับทีมชาติอังกฤษ ก็สเปน เป็นแชมป์นี่บอกได้เลยว่ากระหึ่มมากๆนะครับโอ้โหเขาเรียกว่าแห่กันทั่วกรุงมาดริดเลยตอนแรกอังกฤษวางแผนจะแห่มีรถแห่เหมือนกันโดยท้ายแป๊กนะครับไม่ได้แชมป์นะครับจะเป็นได้แห่จริงๆนะครับผมรอบกรุงมาดริดเลยนะครับผม แล้วมีแบบโอ้โหแบบเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นำถ้วยไปมอบให้ประธานาธิบดีนะเขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนกับว่าไป เป็นให้สักขีเป็นสักขีพยานหรือให้แบบนี่ได้ชื่นชมได้เชยชมกันด้วยทั้งประธานาธิบดีทั้งเจ้าชายนะครับราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ยของทางสเปนนะครับผมรวมถึง ได้เป็นพิธีกรด้วยสำหรับอาวาโร โมราต้าไม่รู้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ดูกันหรือยัง นะครับผมว่า โอ้โหแบบคือแบบ เขาเรียกเอาคนดูอยู่หมัดมากๆกระหึ่มมากๆนะครับเขาเรียกว่าโอ้โหคนนี่ล้นพื้นที่ตรงใกล้ๆกับจัตุรัสหรือว่าแบบโบสถ์ตรงนั้นเลยนะครับสวยมากๆก็คือมันเสียงโมราต้าดังมากๆแล้วโมราต้าเตรียมย้ายเป็นเอซีมิลานแล้วครับแต่ว่ายังให้เกียรติแอตเลติโกมาดริดครับบอกว่ายังถือว่าเป็นที่คนที่ได้แชมป์ในฐานะนักเตะของแอตเลติโกมาดริดอยู่นะถึงแม้ว่าลูกาน่าจะย้ายไปปีศาจแดงดำเอซีมิลานก็ตามนะครับสำหรับอัลวาโรโมราต้าครับผมอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดแล้วก็ยูเวนตุสด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดอยู่แอตมาดริดและลูกาน่าจะไปมิลานครับผมสำหรับอัลวาโรโมราต้าเบอร์เจ็ด แย่ นะครับผม ก็ขึ้นก่อนหน้านี้ ก่อนที่ สเปนจะได้แชมป์เนี่ยลืมบอกไปว่ามันยังมี ข่าวด้วยนะครับว่า สเปนเนี่ย ถือว่าเป็นทีมที่ได้รับความนิยมนะเชียร์ทั้งยุโรปเลยยกเว้นอังกฤษเพราะเป็นคู่ชิงของสเปนใช่ไหมมีเฉพาะอังกฤษเท่านั้นที่เชียร์อังกฤษถ้าเป็นชาติอื่นอย่างเช่นแม้กระทั่งข้างเคียงอย่างสกอตแลนด์เวลส์ ไอร์แลนด์ไอร์แลนด์เหนืออะไรเงี้ยก็ยังเชียร์สเปนเลยนะครับเพราะว่าเขาเกลียดทางอังกฤษที่เข้ากระดูกสุดๆนะครับไม่ชอบอังกฤษอย่างแรงเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นไปได้ภาวนาขอให้อังกฤษไม่ได้แชมป์นะครับซึ่งก็สมหวังทางสกอตแลนด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าสื่อของสกอตแลนด์นี่แบบ เขาเรียกอะไรทำเอาภาพออกมาลงใช่ไหมเป็นรูปของโรดี้นะครับผมอ่าเตะกับแฟนบอลตัวอ้วนๆที่แบบเหมือนเชียร์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อก็ลองไปดูกันได้หรือว่านึกไม่ออกลองเปิดดูกันได้นะครับโรดี้เตะอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวบางหลายคนอาจจะคงได้เคยเห็นแล้วนะครับผม ยังไงก็ผมว่าเออเสียดสีดีเหมือนกัน <laughs> ถ้าคนไม่ชอบนี่คือสะใจมากนะครับโอ้โอเคยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชม EURO สองพันยี่สิบสี่ focus นะครับมาโดยตลอดตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้ครับ อี พี สุดท้ายนะครับผมอาจจะมีเก็บตกอะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวว่ากันทีนึงแต่ว่านะครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามรับชมนะครับคลิปของ Toze Channel นะครับผม อย่าลืมครับ รักผมชอบผมก็ ดูคลิปของผม แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ สะกดง่ายๆครับ T O Z E เว้นวรรค C H A N N E L ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้า นะครับผมว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ไหนรายการไหนเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะครับลืมบอกไปว่าโคปาอเมริกาเอ่ออาร์เจนตินาได้แชมป์ ใช่และจะได้ดวลกันใน Finalissima นะครับผมลามินยามาดวลกับเลโอเนลเมสซี่ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับถ้าเมสซี่ไม่เลิกเล่นซะก่อนนะได้ดวลกันแน่นอนนะครับผมสเปนเจอกับอาร์เจนตินานะครับแชมป์ EURO สองพันยี่สิบสี่ กับแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้ดวลกันแล้วครับงานนี้ นะครับโอเค ถ้าภาษา สเปนเอ่อถ้าสเปนได้แชมป์เราต้องพูดภาษาสเปนสักอ๋อสักสามคำแล้วกันสวัสดีเขาเรียกว่า อ่าสวัสดีครับอย่างเงี้ยเรียกว่า hola คือ H O L A นะครับ ไม่ออกเสียง H เรียก hola ไปเลยไม่ใช่ hola นะแล้วก็พอขอบคุณขอบคุณครับอะไรเงี้ยก็ gracias G R A C I A S แล้วก็ ลาก่อนก็บ๊ายบาย หรือลาแล้วอะไรเงี้ยสวัสดีแต่มาเป็นแบบลา จากกันแล้วก็ adios A D I O S นะครับผมแล้วก็สเปน ถือว่าเก๋มากๆเขาได้แชมป์ใช่ไหมแชมป์ภาษาสเปนก็คือแชมเปี้ยนก็จะเรียกว่า Campeones C H A M P I O N อ่ะภาษาอังกฤษแต่ถ้ามาเกิดเป็นภาษาสเปนจะเรียก C A M P E O N E S Campeones นะ Campeones นะครับประมาณนี้ครับ แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนตัว A เป็น สี่ C สี่ M P E O N E S แสบมากๆนะครับ เก๋มากๆเลขสี่เลย นะครับเลขสี่ <laughs> ยากมากแต่เอาไว้ชูอย่างนี้กันสี่แล้วกันโอเคยินดีกับสเปนด้วยครับแชมป์ยูโรสมัยที่สี่ของพวกเขานะครับผมโอเคขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมต้อง ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้าวันนี้ EURO สองพันยี่สิบสี่ focus สวัสดีครับ